สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดในเนื้อหาหลักในคลิปนะครับผม เดี๋ยวผมขอตอบคำถามสักสองข้อก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามีผู้ชมหลายๆท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะพอสมควรเลยเนาะคำถามแรกนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมนะครับผมที่เป็นกิจกรรม Exclusive Recruit ตรงนี้นะครับ เราจะสามารถหา point ได้จากไหนบ้างนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ในการที่เราจะได้ point เนี่ย เราจะได้มาจากการสุ่มกาชานะครับผมโดยใช้ถังเบียร์เนาะสุ่มหนึ่งถังเราก็จะได้หนึ่ง point นะครับ ถ้าเราอยากได้ตัวละครระดับ สอง เอส เนี่ย ก็ต้องสุ่มให้สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ ครั้งหรือ แปดสิบ ถังเบียร์นะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับสำหรับวิธีการหา point ในกิจกรรม Exclusive Recruit เนาะ แล้วก็คำถามต่อมานะครับผมนั่นก็คือเราจะสามารถหาหินสีเขียวนะครับผม Reborn Stone ได้จากไหนบ้างนะครับสำหรับหินก้อนนี้นะครับผมก็เป็นหินที่เอาไว้ใช้ในการรีเซ็ตตัวละครหรือว่าคืนค่าตัวละครอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยกลับมาให้เราเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถเอาไปปั้นตัวละครใหม่ๆได้นะครับผมสำหรับเจ้าหินสีเขียวนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมจะได้มาเยอะเลยนะครับ จากภารกิจอาชีพนะครับผมก็คือกดเข้ามาตรงภารกิจหลักนะครับผมเลื่อนลงมาเนี่ยมันจะมีภารกิจอยู่สองอันนะครับ รายละเอียดมันก็จะเขียนไว้ว่า get สิบสี่ แปด star hero นะครับ แล้วก็ get สิบห้า เจ็ด star hero ซึ่งภารกิจตรงนี้นะครับ มันก็จะให้ผู้เล่นเนี่ยทำการหาตัวละครระดับดาวต่างๆเนี่ยให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับ อย่างของผมเนี่ยทำไปหลายรอบแล้วตอนนี้เงื่อนไขมันก็เลยบอกว่าต้องได้รับตัวละคร แปด ดาวอย่างต่ำสิบสี่ ตัวนะครับผมต้องได้รับตัวละคร เจ็ด ดาวอย่างต่ำสิบห้า ตัวนะครับ เราถึงจะได้รับหินสีเขียวแบบนี้นะครับผม ส่วนช่องทางอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้น่าจะยังไม่มีนะครับ หรือไม่ก็ต้องรอกิจกรรมใหม่ๆอัปเดตเข้ามาเนาะ แต่ถ้าใครด่วนจะใช้นะครับ แนะนำว่าให้ลองเข้ามาดูที่ภารกิจอาชีพนะครับ ว่าเราทำไปถึงไหนแล้ว ต้องการตัวละครระดับใดอีกกี่ตัวนะครับ ถึงจะได้รับไอเทม โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสองคำถามที่มีผู้ชมหลายๆคนนะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาสู่รายละเอียดในเนื้อหาหลักในคลิปวิดีโอนี้กันเลยละกันนะครับผมสำหรับในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้แนะนำเกี่ยวกับวิธีการหาเงินหลัก หนึ่งร้อย ล้านเบลีกันไปแล้วนะครับผมคิดว่าก็น่าจะช่วยทำให้หลายๆคนเนี่ยมีเงินพอใช้กันบ้างนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับอยากจะให้ผมช่วยทำคลิปแนะนำนั่นก็คือวิธีการหาเพชรสีฟ้านั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าเพชรสีฟ้าเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับเราจะได้มาจากการเติมเงินนะครับผมแต่ว่ามันก็มีอีกหลายช่องทางนะครับที่เราจะได้รับเพชรสีฟ้ามาแบบฟรีๆโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินนะครับผม ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับเกมนี้นะในความคิดผมเนี่ยเป็นเกมที่มีกิจกรรมแจกของรางวัลบ่อยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแจกด้วยวิธีการให้โค้ดนะครับให้เราไปเติมเนาะหรือว่าจะส่งมาให้เลยแบบฟรีๆทางช่องทางจดหมายนะครับซึ่งก็มีมาให้อยู่เรื่อยๆนะครับผมตอนนี้โค้ดก็มีอยู่ประมาณสิบกว่าโค้ดนะครับของที่แจกมาทางจดหมายนี่ก็แจกเรื่อยๆนะจากที่ผมลองเล่นมาสิบกว่าวันเนี่ยก็ได้รับของแจกเยอะมากๆนะครับผมส่วนเรื่องเพชรนะครับก็สำหรับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างหาง่ายมากๆนะครับเพราะว่ามันมีภารกิจแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเนี่ยจะแจกเพชรเราอยู่เรื่อยๆเลยนะครับผมแต่ว่าหลังจากที่เราเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับเราจะเริ่มรู้สึกแล้วนะครับว่าเพชรจะเริ่มไม่พอใช้นะครับผมเนื่องว่าจากกิจกรรมต่างๆในเกมนี้นะครับผมโดยส่วนมากนะครับจะเน้นไปที่การสุ่มกาชาเป็นหลักเลยนะครับผมซึ่งว่าถ้าเราเนี่ยเกิดมีการบริหารจัดการหรือว่าการคำนวณไม่ดีพอเนี่ยก็อาจจะพลาดของรางวัลดีๆไปได้เลยนะครับผมซึ่งจากที่ผมลองคำนวณดูนะครับในหนึ่งวันเนี่ยเรานะครับสามารถหาเพชรฟรีได้ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เพชรเลยนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวิธีการหาเพชรในแต่ละวันเนี่ยเราจะสามารถหาเพชรฟรีได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับผมซึ่งช่องทางสำหรับการหาเพชรฟ้าเนี่ยผมขอแบ่งไว้ห้าช่องทางใหญ่ๆแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ช่องแรกช่องทางแรกนะครับในการหาเพชรฟ้านะครับสำหรับช่องทางแรกนะครับเราสามารถหาได้ง่ายๆเลยนะครับผมจากการทำภารกิจรายวันนะครับให้ครบทั้งสิบภารกิจเนาะโดยเพชรที่เราจะได้รับทั้งหมดจากภารกิจรายวันนะครับผมรวมมาให้แล้วเนี่ยเราจะได้รับทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเพชรนะครับก็คือในภารกิจย่อยอ่ะมันจะมีอยู่สามภารกิจนะครับที่แจกเราภารกิจละยี่สิบเพชร สามภารกิจก็หกสิบเพชรนะครับพอทำครบสิบภารกิจก็จะได้รับมาอีกหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถรับเพชรฟรีจากภารกิจหลักนะครับหรือว่าภารกิจรายวันเนี่ยได้วันละหนึ่งร้อยหกสิบเพชรนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับต่อไปเป็นช่องทางที่สองในการหาเพชรฟ้านะครับก็คือได้จากกิจกรรมเช็คอินรายวันนะครับที่เป็นรูปขนนกแล้วก็กระดาษตรงนี้นะครับผม ซึ่งภารกิจเช็คอินรายวันนะครับ ถ้าเราลองกดเข้ามาดูเนี่ย เราจะเห็นว่าของรางวัลเนี่ยมันก็จะมีเพชรฟ้า มีชิ้นส่วนตัวละคร มีอุปกรณ์ระดับสีส้มนะครับ สลับกันไปเนาะ ซึ่งผมได้ลองนับเพชรทั้งหมดที่มันแจกภายในหนึ่งเดือนแล้วนะครับ เราจะได้รับเพชรทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับผม ก็คือเราต้องเข้ามาเช็คอินทั้งหมด สามสิบ วันนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราลองเอามาเฉลี่ยเป็นรายวันแล้วเนี่ย เราจะได้รับเพชรอยู่ที่ประมาณวันละ หนึ่งร้อย เพชรนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับทุกวันก็ตามนะครับ แต่วันต่อไปเนี่ยเราก็จะได้รับเพชรจำนวนที่เยอะขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อย เพชรเนาะ ถ้าเราเอามาถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับ วันหนึ่งก็ได้จากกิจกรรมเช็คอินเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย เพชรนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเราไปดูกันที่ช่องทางที่สามในการหาเพชรฟ้านะครับ ก็คือช่องทางที่สามเนี่ยเราจะได้รับจากการสร้างเหมืองเพชรนะครับผมบนฟังก์ชันเกาะแห่งท้องฟ้าหรือว่า Sky Island นะครับ ซึ่งยิ่งถ้าเราทำการอัปเกรดนะครับผมเจ้าเมืองหลักหรือว่า City Hall ให้เลเวลสูงขึ้นเนี่ยจำนวนเหมืองนะครับที่เราจะสามารถสร้างได้ก็มากขึ้นเช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ City Hall เนี่ยของผมนะครับอยู่ที่เลเวลเจ็ดเนาะผมก็ จะสามารถสร้างเหมืองเพชรนะครับได้เพียงแค่สองเหมืองเท่านั้น แต่ว่าถ้าผมนะครับทำการอัปเกรดเหมืองเอ้ยอัปเกรด City Hall นะครับให้กลายเป็นเลเวลแปดนะครับ สังเกตไหมตรงคำว่า Mine เนี่ยจากสองจะเพิ่มเป็นสามนะครับ นั่นหมายความว่าผมสามารถสร้างเหมืองเพชรได้เพิ่มอีกหนึ่งเหมืองเป็นสามเหมืองเลยนะครับ ซึ่งเจ้าเหมืองเพชรสีฟ้าที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เนี่ยเราสามารถทำการอัปเกรดได้ด้วยนะครับผม ยิ่งถ้าเราทำการอัปเกรดเหมืองสูงขึ้นเนี่ยจำนวนเพชรที่จะได้รับในแต่ละวันมันก็มากขึ้นด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราลองกดรับดูนะครับว่าผมจะได้กี่เพชรนะครับ นี่ได้สิบห้าเพชรนะครับผม ถือว่าเยอะนะครับ สองเหมืองก็สามสิบเพชรแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเหมืองของผมเนี่ยอยู่ที่เลเวลสิบเอ็ดนะครับผม มันก็มีรายละเอียดบอกว่าเราจะได้รับเพชรนะครับผมวันละสามสิบเพชรนะครับผม ซึ่งมันจะเต็มอยู่ที่สิบห้าเพชรเนาะ เราจะต้องเข้ามารับเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมก็จะได้รับ สามสิบ เพชรต่อวันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่สองเหมืองก็จะได้รับฟรี หกสิบ เพชรต่อวันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมอัพ City Hall เป็นเลเวลแปดนะครับ ผมสร้างเพิ่มอีกหนึ่งเหมืองเนี่ย ก็เท่ากับว่าผมจะได้รับเพชรฟรี เก้าสิบ เพชรต่อวันเลยนะครับผม อันนี้เนี่ยยังไม่รวมการได้รับเพชรจากการฆ่าบอสในเกาะแห่งท้องฟ้าด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองสู้ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวขอจัดตัวละครสักนิดนึงก่อนนะครับ นี่แบบนี้นะครับผม อ่ะ อันนี้นะครับเราจะยังไม่ได้เพชรเพราะว่าเราจะจัดการแค่เหมืองเล็กๆรอบข้างเนาะ แต่ว่าเวลาที่เราจัดการบอสหรือตีบอสเนี่ย มันมีโอกาสที่เราจะได้รับเพชรด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองตีดูสักหน่อยนะครับผม อ่า อันนี้ไม่ได้นะครับผม แต่ว่ามันจะมีบางรอบนะครับ ที่เราฆ่าบอสแล้วเราก็จะได้รับเพชรนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางที่สามในการหาเพชรฟรีในแต่ละวันนะครับผม ก็ผมเฉลี่ยให้แล้วกันนะ ถ้าสมมุติว่าเรามีสักสามเหมืองเพชรนะครับผม แล้วเราอัปเกรดเป็นเลเวลสิบเอ็ดเนี่ย เราก็จะได้รับวันละเก้าสิบเพชรเลยนะครับผม รวมจากการตีบอสอีกเนี่ยอาจจะได้วันละสัก สิบยี่สิบ เพชรก็น่าจะเฉลี่ยได้คร่าวๆวันหนึ่งเนี่ยก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมจากกิจกรรมฟังก์ชันเกาะแห่งท้องฟ้านะครับ แต่ว่าอาจจะได้เยอะมากน้อยกว่านี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนในการตีบอสด้วยนะครับผม โอเค ก็ผ่านกันไปสามช่องทางแล้วนะครับสำหรับวิธีการหาเพชรฟ้าฟรีนะครับผม ต่อไปนะครับช่องทางที่สี่ในการหาเพชรฟ้านะครับ นั่นก็คือเราจะได้จากการทำกิจกรรมในฟังก์ชันเกาะมารีนฟอร์ดนะครับ นี่เกาะมารีนฟอร์ดก็คือตรงนี้เลยนะครับ Marine Headquarter นะครับ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยหลังเที่ยงคืนนะครับ เราจะได้รับภารกิจระดับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับหนึ่งดาวจนถึงระดับเจ็ดดาวเลยนะครับผม ซึ่งภารกิจระดับต่างๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้รับเพชรนะครับผมเป็นของรางวัลในภารกิจนั้นๆด้วยนะครับ บางภารกิจเนี่ยเราอาจจะได้แค่ห้าเพชรสิบเพชรนะครับผม แต่บางภารกิจเนี่ยก็ให้กันเกือบหลักร้อยเพชรเลยทีเดียวนะครับ อีกเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยผมเคยได้เยอะสุดอยู่ที่ภารกิจระดับห้าดาวเนี่ยมันให้เพชรเราถึงเก้าสิบเก้าเพชรเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับทุกครั้งนะครับที่เรากดรับหีบนะครับผมในฟังก์ชันด่านหลักนะครับ หรือว่าฟังก์ชัน Adventure ตรงนี้เนี่ยกดรับหีบสมบัตินะครับ มันมีโอกาสที่เราจะได้รับไอเทมซองจดหมายด้วยนะครับผม ซึ่งเจ้าไอเทมซองจดหมายเนี่ยมันก็เอาไว้ใช้ในฟังก์ชัน Marine Headquarter อันนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอเทมซองจดหมายมันเอาไปทำอะไรเนาะ นั้นเดี๋ยวผมขอกดรับรางวัลเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้กดรับมาประมาณวันกว่าๆนะครับ ก็เลยอาจจะเห็นว่าผมได้รับเพชรเยอะหน่อยเนาะ สำหรับไอเทมซองจดหมายนะครับผมก็มันจะมีแบบซองสีแดงและซองสีฟ้านะครับ แต่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยซองสีฟ้ารู้สึกว่าเวลาใช้เนี่ยจะมีโอกาสได้รับดาวสูงกว่าซองสีแดงนะครับผม สำหรับไอเทมซองจดหมายนะครับ เราสามารถกดที่คำว่า use ใช้ได้เลยนะครับผม มันก็จะสุ่มภารกิจนะครับผมมาให้เรา ซึ่งก็มีโอกาสได้ภารกิจที่แจกเพชรด้วยนะครับ เห็นไหมผมสุ่มมาได้แปดเพชรแล้วนะครับผม เราสามารถกดใช้งานได้เรื่อยๆจนกว่าจะหมดเลยนะครับผม หลังจากกดใช้เนี่ยก็จะสุ่มภารกิจมาให้เราเนาะ ก็ถ้าโชคดีนะครับ ก็อาจจะได้เพชรหลายเม็ดเลยนะครับผม โอเคสำหรับวิธีการหาเพชรในช่องทางที่สี่นะครับ ก็คือฟังก์ชัน Marineford เนี่ย ผมเฉลี่ยให้คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับช่องทางนี้เนี่ย ถ้าอย่างดวงไม่ดีเลยนะ ผมเฉลี่ยให้วันหนึ่งเนี่ยจะได้รับประมาณ ห้าสิบ เพชรนะครับผม แต่ถ้าใครดวงดีเนี่ยอาจจะได้เกินร้อยเพชรเลยก็ได้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนอย่างที่ผมได้แนะนำไปเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปเราไปดูช่องทางที่ห้านะครับผมที่ผมจะแนะนำนะสำหรับช่องทางที่ห้านะครับ เราก็จะได้รับเพชรฟรีนะครับผมจากกิจกรรมในระบบประลอง arena นั่นเองนะครับผมก็คือทุกครั้งนะครับผมที่เราเข้าไปต่อสู้เนี่ยหลังจากที่เราสู้ชนะแล้วนะครับ จะมีโอกาสนะครับผมเปิดป้ายหนึ่งในสามป้ายนะครับ โดยที่ของรางวัลหลังป้ายเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับเพชรตั้งแต่ห้าเพชรสิบเพชรไปจนถึงสิบห้าเพชรเลยนะครับผมถ้าใครดวงดีเนี่ยเลือกป้ายแม่นๆนะครับ ก็อาจจะได้รับเพชรวันละเป็นหนึ่งร้อยเม็ดเลยนะครับผม อันนี้เนี่ยยังไม่รวมเพชรนะครับที่ได้จากรางวัลอันดับ arena ที่จะ reset ของรางวัลทุกๆสี่ทุ่มอีกนะครับผม นี่นะครับอ่ะอันนี้ไม่มีเนาะแต่บางรอบเนี่ยมันก็จะมีเพชรแจกอยู่นะครับ แล้วก็ของรางวัลอันดับ arena ในแต่ละวันนะครับ ถ้าใครนะครับผมติด top หนึ่งในสามของเซิร์ฟเนี่ยก็ได้รับเพชรกันฟรีๆเลยนะครับ อีกวันละร้อยกว่าเพชรเลยนะครับผม แต่ถ้าใครอยู่อันดับล่างๆเนี่ยจำนวนเพชรที่ได้ในแต่ละวันมันก็จะลดน้อยลงมาอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางที่ห้าในการหาเพชรฟรีในแต่ละวันนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วนอกเหนือจากเนี้ยมันก็ยังมีช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องรอการอัปเดตแล้วก็รอดวงอีกสักนิดนึง ดวงที่ผมบอกก็คือทุกครั้งนะครับ ทุกๆแปดชั่วโมงเนาะแปดหรือเจ็ดชั่วโมงเนี่ยแหละ ฟังก์ชันเพื่อนนะครับผม และแท็บสุดท้ายนะครับที่เป็นรูปมือเนี่ย ตรงนี้นะครับทุกครั้งที่มันนับถอยหลังครบนะครับ และเรากดที่ปุ่มสเกลเนี่ย มันจะมีโอกาสที่มันจะสุ่มของรางวัลมาให้เป็นบอสนะครับผม ซึ่งบอสเนี่ยมันก็จะมีเพชรแจกอยู่นะครับ หลังจากที่เราจัดการบอสเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้รับเพชรมาหลักร้อยเลยนะ แต่อันนี้เนี่ยค่อนข้างใช้ดวงเยอะพอสมควรนะ เพราะว่าวันสองวันแล้วนะที่ผมกดสเกลนะครับแล้วไม่เจอเพชรเลยนะครับผม ก็เลยเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหาเพชรฟรีนะ แต่อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกแหละพึ่งดวงค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ global ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับผม ก็คือมันจะเป็นฟังก์ชันรูปหีบสมบัตินะครับลอยอยู่กลางทะเลนะครับผม ก็คือลอยลอยอยู่บนน้ำสีฟ้าเนี่ย ซึ่งเจ้ากล่องตรงนี้นะครับ ผมไปลองเล่นที่เซิร์ฟเวียดนามมาเนี่ย หลังจากที่เรากดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกิจกรรมตอบคำถามรายวันเนาะ จะเป็นคำถามเกี่ยวกับการ์ตูนในเกม One Piece เนี่ยแหละนะครับผม ถ้าเราตอบถูกก็จะได้รับ ยี่สิบ เพชร ถ้าเราตอบผิดก็จะได้รับ สิบ เพชรนะครับ ซึ่งคำถามก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า ข้อนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะได้รับเพชรฟ้าฟรีนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ Global มันยังไม่อัปเดตระบบนี้เข้ามานะครับผมก็ต้องรอกันต่อไปในอนาคตนะครับ โอเคนะครับ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวิธีการหาเพชรฟ้าแบบฟรีๆในหนึ่งวันนะครับ หากผู้ชมท่านใดนะครับ มีช่องทางอื่นๆ นอกเหนือจากช่องทางที่ผมได้แนะนำไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับผู้ชมท่านอื่นๆได้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ น่าจะพอช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยมีเพชรฟ้าไว้ใช้งานกันแบบไม่ขาดมือนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิป อี พี ต่อๆไปครับ